เฮียกี้มาชวนกินข้าวจ้า ฟินฟินกับการกินครับวันนี้ ฟินจนน้ำลายแตกฟอง แหม เห็นลูกกินอิ่มได้ พ่อกับแม่ก็ดีใจ ดูดูดู อาการอาการไปเยอะนะวันนี้ ฟิน กินไปหลับตาไป ฟินฟินฟิน ต่อเลยจ้ะ ต่อ พี่ดิดต่อเลย เดี๋ยวอย่าให้ขาดช่วง เออต่อโหดูเละหมดแล้วอู้ยดู น้ำลายท่วมตัว อร่อย บริหารกามไปในตัวด้วย เละ <laughs> น้ำลาย อร่อยจัด มีหลับตานิดๆเอออร่อยโอ้ เละ <laughs> งานนี้ดูอร่อยจัด